เฉลยข้อสอบเนติบัณฑิตสมัย ห้าสิบเก้า ข้อ เก้า เรื่องการค้าระหว่างประเทศ ธงคำตอบการซื้อสินค้าระหว่างบริษัท สตรีนสตีนจำกัด และผู้ขายในประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นการซื้อแบบ ซี ไอ เอฟ ซึ่งตามเงื่อนไขอินโคเทอมของสภาหอการค้านานาชาติ ซี ไอ เอฟ ผู้ขายมีหน้าที่ส่งมอบสินค้าลงเรือให้อยู่ในความครอบครองของผู้ขนส่ง และนับแต่สินค้าข้ามพ้นกาบเรือ ความเสี่ยงภัยในสินค้าย่อมอยู่ตกย่อมตกอยู่กับ ฝ่ายผู้ซื้อ ดังนั้นบริษัทสตีนจำกัด จึงต้องรับภาระในความสูญ สูญหายของสินค้าดังกล่าว และเนื่องจากบริษัทสตีนจำกัด เป็นผู้รับตราส่งจึงมีสิทธิฟ้องบริษัท ซีไลจำกัด ผู้ขนส่งให้รับผิดตามพระราชบัญญัติรับขนของทางทะเลพ.ศ. สองห้าสามสี่ ตามมาตรา ยี่สิบหก มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบสาม และโดยความสูญหายของสินค้าดังกล่าวเกิดจากความประมาทเลินเล่อของลูกเรือ ซึ่งเป็นลูกจ้างของบริษัทซีไลจำกัด ผู้ขนส่งในขณะถ่ายสินค้าซึ่งอยู่ในความดูแลของผู้ ขนส่งบริษัทซีไลจำกัด ผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดตามมาตรา สิบ และมาตรา สามสิบเก้า และไม่อาจยกข้อยกเว้นความรับผิดตามมาตรา ห้าสิบสอง วงเล็บ สิบสาม ขึ้นต่อสู้ได้ ส่วนบริษัทมังกรแม้จะเป็นผู้ ขนส่งอื่น แต่ก็ไม่มีส่วนในการทำให้เกิดความเสียหาย จึงเป็นกรณีความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นในระหว่างอยู่ในความดูแลของบริษัทมังกรจำกัด ผู้ขนส่งอื่น บริษัทมังกรจำกัดจึงไม่ต้องรับผิดตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบสี่ สำหรับค่าเสียหายนั้นใบตราส่ง ระบุว่าให้คิดค่าเสียหายกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท รวมเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท แต่แผ่นเหล็ก แต่แผ่นเหล็กรีดเย็นหนึ่งม้วน จึงเป็นกรณี อ๋อ สำหรับค่าเสียหายนั้นใบตราส่งระบุว่าให้คิดค่าเสียหายกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท เป็นเงิน หนึ่งแสน บาท ต่อแผ่นเหล็กรีดเย็นหนึ่งม้วน จึงเป็นกรณีที่ ผู้ส่งของและผู้ ขนส่งตกลงกันกำหนดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้มากกว่ากำหนดไว้ในมาตรา ห้าสิบแปด คือม้วนละ หนึ่งหมื่น บาท หรือกิโลกรัมละ สามสิบบาท ซึ่งเท่ากับม้วนละ หกหมื่น บาท บริษัทซีไลจำกัด ผู้ขนส่งจึงต้องรับผิด เป็นจำนวน หนึ่งแสน บาท ต่อแผ่นเหล็กรีดเย็นหนึ่งม้วน ตามจำนวนความเสียหายที่ได้ตกลงกัน ตามมาตรา หกสิบ วงเล็บสอง